สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาอีกแล้วนะคะ เลขนิเคอิเช้านี้นะคะ นิเคอิเช้านะคะ เช้าบ่ายนะคะ ตัวนี้ไม่มาเช้ามันก็มาบ่ายนะ ตัวนี้นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ วันนี้นิเคอิเช้า ทำไมมันมัวมัวล่ะนี่เดี๋ยวก่อนนะคะ เอ๊ะบางทีก็ชัดบางทีก็มัว ตัวนี้นะคะวันที่ ยี่สิบนะคะ ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นิเคอิวันนี้มาเลยนะคะ เด่นๆนะ ตัวนี้ก็คือเด่นมากมามันมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ เอาไปเลยนะคะ ตัวนี้ จัดไปเลยนะคะ สองเจ็ดเด่นนะคะ ตัวนี้เด่นมีสามคู่ สองเจ็ดสองแปด แล้วก็สองหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็กันนะคะ เลขกัน เลขกันมันให้มาแล้วนะคะ สามเจ็ดนะคะ สามเจ็ด สามแปด สามหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ ถ้าจะให้ฟันสองเม็ดนะคะ ก็เอาตัวนี้นะคะ สองเม็ดนะ นะคะ อยากให้สามเม็ดเลยนะคะ แต่ถ้าจะวัดดวงตัวเดียวนะคะ ดวงตัวเดียวเลยตัวนี้เลยนะคะ วัดตัวเดียวเลยนะคะ เด็ดๆนะคะ ตัวนี้ เราสายลูดเราให้ไปนะคะ สายลูดวันนี้เราให้นะคะ สายลูดเราให้ตัวนี้นะคะ จัดเต็มก็คือตัวนี้นะคะ สองตัวปลอดภัยตัวเดียวก็วัดดวงกันเอานะคะ ตัวนี้ นะ ตัวเดียวก็วัดดวงกันเอา ตัวนี้คือเด่นนะคะ นี่ค่ะ เด่น นี่นะคะ นี่เราฝึกลายมือไปในตัวนะคะ เขียนทุกวันนะคะ เขียนทุกวันฝึกทุกวันเนี่ย ลายมือสวยขึ้นสวยขึ้น อ๋อไม่เกี่ยวนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ สามตัวนะคะ สามตัวไปเลยครับตัวเนี้ย สามตัว สามตัวนะคะ สามชุดเลย นะคะขอให้แตกนะคะวันนี้ สายลากเอาไหมคะสายลาก ชัดไหมคะ ชัดไหม สายลากนะคะ เราให้ลากกันไปเลยนะคะตัวนี้ ลากนะคะ สามแปด กับสองเจ็ดนะคะ ลากไปเลยนี่ค่ะ เราเน้นตัวนี้นะคะ ลากไปเลยนะคะ ตัวนี้ ชัดนะคะ นิเคอิเช้าไม่มาเช้าก็มาบ่าย นะคะสายรูดเจ็ดกับแปดเอาไปเลยนะคะฟันตัวเดียวรูดตัวเดียวเลยเจ็ดนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายแล้วค่ะเจ็ดกับแปดวันนี้นะคะมาแน่นอนนะคะ สามตัวก็เอาไปเลยเจ็ดแปดสองสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดนะคะ ตัวนี้ นะคะเจาะเม็ดเดียวสองเจ็ดนะคะเอาไปเลยสามเม็ดก็สองเจ็ดสองแปดสองหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปเลยนะหกเม็ดนะคะจะเอากี่เม็ดก็ตามสบายนะคะตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นิเคอิเช้านี้นะคะ มันต้องมานะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ อย่าไปเล่นอะไรมากมายนะคะเป็นเลขวิเคราะห์นะคะ มาบ้างถูกบ้างผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะเราไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เราก็มาให้ทุกวันทุกวันตลกดีนะคะ อืมคู่หวยมันเป็นคู่กันของเราอยู่แล้วเนาะ เสี่ยงดวงนะคะเสี่ยงดูนะคะ นะคะก็ลองเอาไปเสี่ยงดูหลังหวยออกเราก็มาลุ้นกัน สนุกดีนะคะลุ้นหลังหวยออกอย่าไปเล่นเยอะนะคะถ้าเล่นเยอะเนี่ยถ้ามันเสียเนี่ยมันจะไม่สนุกนะคะ แต่ถ้าเราเล่นพอลุ้นนะคะ หรือไม่ก็มันมีทุกวันนะคะ เรานะ วิเคราะห์ให้ทุกวันไม่ต้องรีบนะคะขอให้ดูกันไปนานๆนะคะค่อยซื้อนะคะแต่เลขเรานะ ไม่ใช่ไม่แม่นนะคะของเราเด็ดๆทุกเช้านะ เลขเราวิเคราะห์เนี่ยแม่นมากนะคะเลขวิเคราะห์เนี่ย มันมาอยู่แล้วนะคะสถิติเราก็ให้ไปแล้วแต่เราจะทำให้ใหม่อยู่เพราะว่าอันนั้นมันเป็น ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเราพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะช่องเราเพิ่งเปิดมาไม่กี่เดือน เดือนเดียวมั้งคะนะคะ ผิดถูกยังไงขออภัยนะคะ ชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะคะยังปรับกล้องทำอะไรยังไม่เป็นนะคะตัวนี้ นะคะ แต่ก่อนก็ใส่ลงกลุ่มนะคะ ตัวนี้กลุ่มไม่ได้ลงแล้วนะคะเรามาเล่นตรงนี้ มันสนุกดีค่ะมีคนกดไลค์กด เป็นกำลังใจติดตามเราดีใจแต่ถ้าอยู่กลุ่มเนี้ยเราไม่เห็นนะคะ เราไม่เห็นนะ เราก็มาลงตรงนี้มันจะดีกว่านะคะ มาทักทายกันถูกผิดยังไงก็ขออภัยนะคะเราอยากให้ดูติดตามกันไปนานๆนะ ว่าแม่นไม่แม่นก็บอกกันมานะคะ นะ เจ้าอื่นก็มีเยอะนะคะ แต่ขอให้ติดตามของเราด้วยนะคะ ติดตามหลายๆเจ้านะคะเอามาดูกันเอามา เทียบกันได้นะคะแม่นตัวไหนแม่นไม่แม่นก็มา พูดมาคุยกันได้ถ้าเกิดไม่เข้าเราก็ขออภัยมาณที่นี้มันเป็นหวยนิวิเคราะห์ของเรานะคะ วิเคราะห์กันให้เช้าเช้า วิเคราะห์นิเคอิเช้าบ่ายนะคะตัวนี้ไม่ใช่สูตรแต่เป็นหวยวิเคราะห์ นะคะ ถ้าหวยสูตรเราก็มีแต่สูตรมันเยอะมันแยะนะคะสูตรเนี่ย มันต้องปรับกันทุกวันนะคะเราวิเคราะห์เอาหวยที่น่าจะมาเนี่ย นะคะ มันมาแน่นอนแหละในเลขนี้นะคะถ้าใครอยากได้สิบบนนะสิบบน เราให้สิบบนไปเลยเมื่อวานก็ให้สิบบนไป สิบบนก็มีตามเลขที่ให้แหละค่ะ สิบบนนะคะ นี่เลยครับเลขสิบบนค่ะ สามเจ็ดสองแปดหนึ่งนะคะสิบบนนะ เนี่ย สิบบนนะคะ สิบบน ถ้าเราจะแยกล่าง ล่างให้นะคะ ล่างนี่คือเด่นเนี่ยล่างมันเด่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราวิเคราะห์ล่างให้ด้วยนะคะ เราจะให้ชมกันเลยว่าเราวิเคราะห์แม่นไม่แม่น ล่างเด่นนะคะ ล่างเด่นตัวนี้นะคะ นี่นะคะล่างเด่นนะคะ ล่างเด่นตัวนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้นะ แต่ถ้าให้เอาสองตัวล่างจะเด่นตัวนี้นะคะ สองตัวนี้ล่างเด่นนะ เด่นล่างนะคะ ถ้ามาบนเราลากได้แน่นอนนะคะ เรากลัวอย่างเดียวมันมาล่าง เพราะมันเด่นล่างนะ แต่ถ้าลากนะ มันก็จะมาบน นะสองตัวเด่นล่างนะคะ เจ็ดกับสองนะ มันเด่นล่างนะคะ แต่ถ้ามันขึ้นบนเราก็จะได้ลาก แต่ถ้ามันลงล่างเราก็จะไม่ได้ นี่คือหวยนั่นแหละนะคะ หวยดิ้นได้นะคะ หวยมันดิ้นได้จริงๆ แล้วมาลุ้นกันหวยหลังหวยออกนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ที่ติดตามคอมเมนต์ ผิดถูกยังไงขออภัย สุดท้ายนี้แล้วขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้แม็กนะคะ ขอบคุณมาก Thank you everybody for watching me. Bye bye.